เอาละ 9:44 นาทีช่วงนี้เลขคลิกชีวิตมารออยู่แล้วอาจารย์ปอสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาแนะนำในเรื่องของเลข 6996 ซึ่งก็น่าจะเป็นเลขที่บอกว่าเป็นเรื่องของเงินว้าว
อา
6996
96
คือบางคนไม่รู้ว่า6996มันเป็นเลขที่เราควรใช้หรือว่าไม่ควรใช้ยังไงบ้าง
ใช่ เนื่องจากว่า 6996 เนี่ย เป็นเลขที่อยู่ในกลุ่มของเลขที่ใช้งานได้เลย
ค่ะ
ครับ
หยิบไปใช้งานได้เลย
อ๋ อ
ไม่ทราบว่าทางทีมงานมีชาร์ตให้หรือเปล่านะคะ ก็จะได้มีการทบทวนกันนิดนึง
ค่ะ อา
ในเรื่องของโครงสร้างเบอร์โทรศัพท์เนาะ
อา ครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะ
ซึ่ง มาแล้ว
พูดเป็นประจำนะคะ
ใช่นี่เลย
ลุ้นเลย <laughs> โครงสร้างเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็อย่างที่เห็นคือมี 10 ตัวเลข
ค่ะ
ครับ
3 ตัวเลขก็ไม่ต้องดู อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของระบบโอเปอเรเตอร์เรากำหนดไม่
อา ค่ะ
อ๋อ
ได้ อย่าไปสนใจใส่ใจเขา
เราดูแค่
081 089อะไรที่อยู่ข้างหน้าเอาออกไปเลย
ถูกต้องค่ะ
เออ
เราดูตั้งแต่หลักที่4อะเนาะแล้วก็ถือว่าเป็น7ตัวหลัง
ครับ
อ๋อ
ซึ่งดึงออกมาได้เป็น 6 คู่เลข
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว 6 คู่เลขนี้ละค่ะ เราต้องใช้เลขมงคลทั้งหมดเข้ามาประกอบ 6 คู่
อา
แต่ใน 6 คู่นี้ไม่ใช่ว่าบอกว่ามงคลก็จะนำทั้งหมดมาจัดใส่เลย มันก็ไม่ใช่อีก
ค่ะ
ก็ต้องดูด้วยว่าคุณอาชีพอะไร คุณมีความเหมาะสมอะไรจุดเด่นจุดด้อยในนิสัยใจคอ
อืม
จุดเด่นจุดด้อยในความกล้า หรือว่าความเรากลัวบางเรื่องน่ะเราก็ต้อง
ค่ะ
ครับ
เสริมบางเรื่องใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อ
อ่ะแล้วคราวนี้เรามาต้องบอกเลยค่ะว่า 6996 ถือว่าเป็นเลขที่เลือกใช้งานได้เลยวางใน 6 คู่เลขนี้ได้
วางตรงไหนก็ได้เหรอครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมีทริคตอนหลัง
อา
อ๋อ
ซึ่งจะบอกว่าเป็นเลขที่ปลอดภัย เพราะว่าเนื่องจากว่า 69 เป็นส่วนผสมของเลข 6 และเลข 9 นะคะ
ครับ
เลข 6 ก็จะเป็นเรื่องของ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์นี่ก็คือฟังดูก็สุก
ใช่แล้ว
เป็น
วงการบันเทิงใช่ไหมคะอา
ใช่เลย เป็นเรื่องของการบันเทิง แล้วก็เป็นเรื่องของศิลปะค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นดาวศุกร์ก็จะได้เปรียบในเรื่องของการเข้าถึงจิตใจคนล่ะ
อ๋อ
ครับ
แล้วมาถึงเลข 9 ค่ะ เลข 9 ก็คือเป็นการเข้าถึงในเรื่อง
ค่ะ
3 เรื่องที่เราพูดกันบ่อยๆก็คือ IT เข้าถึงในเรื่อง
ค่ะ
IT ออนไลน์เนี่ย1ละ
ค่ะ
ครับ
2 คือต่างชาติต่างภาษา ข้อ 3 นะคะ เข้าถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อื
อืม
พอรวมกันแล้วรู้สึกอะไรไหมคะว่าเลขนี้จะพิเศษขึ้นมาเลย
ม
เพราะว่า
ค่ะ
6 เป็นการเข้าถึงด้านศิลปะ ด้านการเข้าใจจิตใจคน 9 ยังเป็นการเข้าถึงในสิ่ง 3 สิ่ง
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าโอ้ยเก่งดูจะเก่งรอบด้านและแถมยังมี
ดูเก่งเนาะสวยนะ อา
sixth sense ด้วย
ครับ
ค่ะ
ว้าว
ใช่ไหมคะ
โอ้
เรื่องนี้ล่ะค่ะก็เลยทำให้ 69 โดดเด่นขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเรามาดูด้านดีค่ะ
อืม
ของผู้ใช้เลข 69 จะสังเกตได้เลยว่าเขาจะมีลักษณะอย่างที่ใบตองบอกคือดูเป็นดารา
ค่ะ
อยู่ตรงไหนก็เด่น
อ๋อ
เพราะว่า
ครับ
ฉายแสงออราเลย
ฉายแสงออร่ารสนิยมการแต่งกายก็ดีเนื่องจากเลข
ค่ะ
6 เป็นเลขศิลปะด้วย
อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะ ก็คือเขาจะเป็นคนลักษณะผูกมิตรกับคนได้ง่ายมากเข้าสังคมเก่ง
อืม ค่ะ
สังคมชั้นสูง หรือว่าชั้นธรรมดาหรือชั้นไหนก็เข้าได้หมด
โอ้
โอ้
นะ
ปรับตัวได้เสมอ
เข้ากับคนง่ายๆ
ก็คือเป็นคนแบบ Friendly เลย
ค่ะ
friendly เลย
ใครเห็นใครก็รักเลย
ครับ
ใช่แล้วก็มีอะไรพิเศษมีอะไรให้คุยตลอดมีความโดดเด่นในตัวนะคะ
ค่ะ อา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นคนที่ฉลาดไม่มีคำว่าตกเทรนด์ไม่มีเอา
โอ
อืมเป็นคนที่แต่งตัวล้ำๆนี่
้
เปิดสการ์ดประมาณนี้
นี่ก็ล้ำค่ะ พุงล้ำแล้วค่ะ
ล้ำค่ะ
แต่งตัวล้ำ
<laughs> คุณชนะไม่มีแน่ๆ 69
แล้วแน่นอนก็คือรสนิยมดีแ
ค่ะ
ๆครับ
น่ๆเรื่องการแต่งกายแล้วก็การออกแบบต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วเราจะไปสังเกตเลยค่ะว่าคนที่มีอาชีพเป็นพวกสถาปนิกนักออกแบบหรือว่า
อ๋อ
พวกมี นักออกแบบโครงสร้างเว็บต่างๆจะสังเกตไหมคะว่าจะเป็นคนกลุ่มที่มีเลข
ค่ะ
69เพราะเขามีความรู้ในเรื่อง
อืม
IT ด้วยเก่ง
ครับ
ค่ะ
เรื่อง IT ด้วยเลยล่ะ
อืม
แล้วคนคนนี้ 69เนี่ยจะมีเรื่องของโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้
ก็
หลายๆคนอยากเปลี่ยนเบอร์เลยค่ะอาจารย์
ครับ
ใช่ค่ะแต่ก็ต้องมาดูด้านเสียเขาก็ต้องมีนะคะ
อ๋อมีดีก็ต้องมีเสีย
คนที่ โดดเด่นมีอะไรครบฉลาดขนาดนี้สวยงามรสนิยมดี
โดนอิจฉา
อิจฉาก็ใช่แต่ตัวเขาเองเนี่ยเหวี่ยง
อ๋อ
แต่คำว่าเหวี่ยงเนี่ยเหวี่ยงไม่มากนะคะเพราะเหมือนเขาจะรู้ตัวเองเพราะเขาเป็นคนของ
ค่ะ
Public เนาะเป็นคนของสาธารณชน
อ๋อ ก็คือเหมือนมั่นใจในตัวเองด้วย
พอเขารู้ตัวแล้วว่าเขาเริ่มเหวี่ยงเขาก็ต้องกลับมายิ้มแย้มละ
อ๋ออาจจะมี
ค่ะ
แล้วก็
อารมณ์เหวี่ยงเล็กๆแหละ
อา
ใช่ต้องมีแหละคนสวยคนหล่อมีคนเอาใจถูก
ใช่ไหม
ครับ
ปะคะ
อืม
แล้วคราวนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาจะใช้เงินเก่งมาก
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่มันก็จะมีอันนี้คือข้อเสียนะคือใช้เงินเก่งมากแต่มันก็จะมีข้อดีอีกคือคนคนนี้เงินเข้าไม่หยุด
ค่ะ
อ๋
อืมโอ
พอทำมาหากิน
อ
้
เก่งคล่องปือมีเทคนิคในการหาเงินก้อนโตๆได้ตลอด
ค่ะ เงินเข้าเยอะแล้วอยู่ไหมคะ
แบบนี้ก็ เก็บเงินอยู่ไหมครับแบบนี้
เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าวางตรงไหน
เออ <laughs>
<laughs>
ค่ะแล้วก็สำหรับ อาชีพที่เหมาะสมก็ชัดเจนเลยว่าเป็นพวกดารานักแสดงเซเลบนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็งานประสานงานทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะเพราะเขา
อืม
อืม
ได้2ภาษานี่
โอ้เก่ง
ใช่
อย่างน้อย2 ภาษา
มาก ค่ะ
แล้วก็จะเป็นนักคอมพิวเตอร์นักออกแบบโปรแกรมนักออกแบบเว็บไซต์นะคะแล้วก็ธุรกิจนำเข้าส่งออกเนื่องจากได้ทั้งต่างชาติต่างภาษาและยังแบบเข้าถึงจิตใจคนอีกเรื่องค้าขายวัตถุมงคลก็ได้นะ
อืม ได้เหมือนกัน
ครับ
เพราะเขามาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
แต่ว่าผ่านโซเชียลด้วยนะคะ
ค่ะ
โอ้
นี่
เกี่ยวกับเลขโอ้โฮได้หลาย
โ 9
ดูดีดูดี
อย่างเลย
ค่ะแล้วก็บทเฉลยมาละถ้าถามว่า 6996 วางตรงไหนได้บ้าง
ค่ะ วางตรงไหนได้บ้าง
ครับ
ใช่ไหมคะเอาเป็นว่าอย่าวางที่คู่สุดท้าย
อย่าไปอยู่คู่ที่6
ถูกต้องเพราะว่าอะไรรู้ไหมเงินเข้าแรงแล้วไหลออกไปเลย
ทำไมอะคะ โอ๊ย
อ๋อ
เพราะ มันคือคู่สุดท้ายอ่ะ
ครับ
เหมือนไม่มีอะไรเป็นปราการกั้นเลย
ค่ะ อ๋อ ควรจะไว้ตรงไหนดีคะ
ค่ะ ไว้หน้าหรือกลางก็ได้
ตำแหน่งที่ดีที่สุด
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเอาไว้ข้างหน้าเราก็ต้องเป็นคนในลักษณะที่ต้อนรับคนคุยกับคนเก่งเข้าสังคมเก่ง
ค่ะ
ครับ
ถ้าไว้ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าเราจะมีใจเป็นอาร์ตหน่อย
อืม อา
อืม
ๆเนาะ
โอเค
เอาล่ะ ทริกของมันนะอย่าไปไว้เป็นคู่ท้ายนะที่
ค่ะ ถูก
ค่ะ
สำคัญถ้าคู่ท้ายเ
ต้อง
เงินรั่ว
งินมาจริงแต่รั่วออกหมด
เออ ใช่
ใช่ค่ะ
<chuckles>
แล้วค่ะ
แล้วยังแอบมีอารมณ์เหวี่ยงเยอะขึ้นอีกเนาะ
ว้ายก็เงินออกหมดก็ต้องเหวี่ยงนิดนึง
อ๋อ ก็ได้ทริคในการใช้ไปแล้วนะเลข6996
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะคราวนี้เรามาดูหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณผู้ชมส่งเข้ามาอยากจะให้อาจารย์ปอช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าเหมาะหรือเปล่านะ
ค่ะ
ครับ
คะมาที่คนแรกค่ะคุณแน็กนะคะอาชีพเป็นนักศึกษา
ค่ะ
หมายเลขที่ส่งเข้ามา7ตัวหลังนะคะ
ค่ะ
2561560
ค่ะถ้าดูโดยรวมเบอร์นี้ไม่ถึงกับเสียนะคะแต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณแน็กเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชาย
ค่ะ อ
ถ้าเป็นผู้ชายืก็ต้องบอกว่าเลขดีค่ะเปิดมาก็มีเมตตามหานิยมมี
ม ค่ะ
ครับ
ผู้หญิงดูแลอุปถัมภ์พูดอะไรผู้หญิงก็ยอม
โอ้เหมาะกับผู้ชายมากๆเลยเบอร์นี้
นะคะ เหมาะกับผู้ชายแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเราก็คงต้องยอมผู้ชาย
อา
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้เสียหายรุนแรงนะ
ครับ
ถ้าใจเรายอมรับได้อะ
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะแล้วมาดูเลข56กันนะคะ 56ที่ตามมาคือเป็นเรื่องของความพร้อมในด้านทรัพย์สิน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็คนรักมีสติปัญญาดีด้วยนะคะทำงานประนีประนอมด้วยนะคะ61นี่ก็เป็นเรื่องของการคิดถึงอนาค
ค่ะ
ครับ
ตที่อะไรจะเกิดขึ้นมีการเตรียมแผนการไว้อย่างดีถือว่าเป็นเลขของผู้วางแผนผู้มีวิสัยทัศน์ดีกว่า
อืม
ครับ
นะคะ15นี่มีคนอุปถัมภ์แน่ๆเป็นผู้หลัก
อา
โอ้
ผู้ใหญ่เชื่อมั่นในความน่านับถือ
ค่ะ
ของเขาจะมีแบบวิชาการในใจตลอด
คือถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ยเป็นที่รักของครูอาจารย์
อา
ถูกต้องค่ะถ้าทำงานเจ้านายก็รัก
โอ้ถือว่าเบอร์นี้คือดีเลยใช่ไหม
อ๋อ
ใช่แต่ว่ามันจะพลาดไปนิดนึงแต่พลาดนิดนึงเป็นอะไรที่ถ้าไม่ถือสาก็โอเค
คะ ค่ะ
ครับ
พอได้นะคะอย่าง60เนี่ยจะเป็นเลขของเสน่ห์เป็นเลขของความรุ่มหลงในเรื่องของความสวยงาม
อื ม ค่ะ
ครับ
คนคนนี้หล่อแน่ๆแหละ
อ๋อ
อ๋อถ้าเป็นผู้ชายหล่อเลย
แต่อย่างที่เราบอกว่า60มักจะเป็นเลขของรักซ้อน
อ้าวแหม
ว้าว
ก็อาจจะมีพลาดตรงนี้ว่ามีคนมาชอบเยอะด้วย
อืม
เสน่ห์แรงไงหน้าตาด
เสน่ห์แรงด้วยแล้วเราก็ชอบสวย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 ด้วย
ี ค่ะ
ครับ
<laughs> เออ
เอาล่ะ
นะคะก็ต้องระวังเรื่องความมีเสน่ห์ที่เกิน
ค่ะ
มีเสน่ห์เกินไปก็ไม่ดี
ค่ะ ถูกต้องก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะมาเบอร์ต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ คุณพีนะคะคุณพีอาชีพเป็นนักเขียนค่ะคุณผู้ชมหมายเลขที่ส่งมานะคะ5366677
ค่ะ
เอาอาชีพเดียวกั้บน้องใบตองเลยชอบขีด
โอ ย
ค่ะ
เขียน
ค่ะ
ดิฉันเขียนกำแพงบ้านอย่างเดียว <laughs>
ตามกำแพงบ้าน <chuckles>
ถ้าเป็นเบอร์โดยแท้เนี่ยเบอร์นี้ถือว่าเป็นเบอร์ที่ไม่ดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอ้
เนื่องจากว่าชัดเจนตรงที่มี67จะเป็นเลขของชีวิตพลิกคว่ำแล้วก็การมีครอบครัวหรือมีแฟนเนี่ย
ครับ
แยกกันอยู่เนาะคุยกันไม่รู้เรื่องคนละภาษา
อ๋อ ค่ะ
ครับ
คือบ่อยๆอะค่ะเลข67ถ้าไปปรากฏกับเบอร์มือถือของใครเนี่ย
อืม
คือพอเราถามไปอะทุกคนจะต้องตอบมาเลยว่ามีปัญหาตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
โอ้67เนี่ยเหรอครับ
อาจารย์แนะนำเปลี่ยนไหมคะ
ค่ะ เบอร์นี้ควรเปลี่ยนนะคะแต่ว่าเรื่องอื่นของคุณพีก็ยังมีดีบ้างที่ทำให้คุณพีแบบมีกำลังใจอยากมาถามในวันนี้
ค่ะ
ครับ
อืม
<laughs> ก็เพราะว่าคุณพีมีความกระตือรือร้นมุมานะแล้วก็เป็นคนที่สู้มากๆเป็นคนที่แบบงานยากๆฉัน
อืม
ค่ะ
ทำได้หมดเพราะมันโชว์จากเบอร์77โอเค77อะเป็นเลขเครียดแน่ๆแล้วล่ะนอน
อ๋อ
ครับ
ไม่ค่อยหลับหรอกวิตกกังวลแต่ว่ามันเป็น ในด้านดีด้านหนึ่งที่มันมีก็คือมันเป็นคนที่
ค่ะ
สู้งาน
ขยันอดทน
ขยันอดทน
หนักเบาเอาสู้
ใช่แต่ก็ต้องยอมรับว่าเครียด
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆ
อา
ค่ะ
เอาละก็เครียดหน่อยนะมีเลข
อืม
อืม
77แล้วก็มี67ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้ควรเปลี่ยนดีไหมฮะ
เปลี่ยนเป็นเลขอะไรดีคะอาจารย์
เปลี่ยนเถอะค่ะถ้าเป็นนักเขียนเหมือนอาจารย์เนี่ยเหรอคะ
<chuckles>
<laughs> อาจารย์ก็เป็นนักเขียนนะคะ
ค่ะ
ก็ควรจะมีพวกเลข1441 เนาะแล้ว
ครับ
อ๋อ
ก็พอเราก็เขียนแล้วมีจินตนาการก็อย่างเช่นมี26
ค่ะ
26
62เขียนแบบมีจินตนาการเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะอีกเบอร์หนึ่งเมื่อกี้เห็นแวบๆขึ้นไลน์ขึ้นมาเป็นอาชีพค้าขายแล้วก็มี9669ด้วยอาจารย์
ครับ
อา
ปอค่ะก็คือ2955961อาชีพค้าขายนะคะ
ค่ะ
เห็นขึ้นไลน์มาเมื่อสักครู่นี้
295 9561นะคะ
2955961
อ๋อ
ครับ
5961
อาชีพค้าขายครับอาจารย์ปอครับ
มี96ด้วยค่ะ
ค่ะ
ดีค่ะ
นี่แบบนี้ดูสดๆให้เลยนะคุณผู้ชม
นี่
เบอร์นี้ดีนะคะก็คือว่าค้าขายได้เงินก็เข้าแล้วก็
เป็นยังไงล่ะ ครับ
การขายผู้ขายใจเย็นมาก
ครับ
<laughs> ผู้ขายใจเย็นค่อนข้างจะคุยกับลูกค้ายอมประนีประนอมได้ตลอดเวลาแล้วก็ดีตรงที่ว่าปิดท้าย61ปกติ61นอกจากจะเป็นเลขของการคิดไกลวิสัยทัศน์ดียังเป็นเลขของความละเอียดในการเก็บเงินเก็บทอง
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
อ๋อ
ก็
อนี่แหละนี่แหละ
เลยบอกว่าเบอร์นี้ดี
ดีเลยนะครับแล้วก็เหมาะกับอาชีพด้วย
อืม ถือว่าดีเลย
ค่ะ
ว้าว
ค่ะแล้วก็มีคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาว่าบ้านเลขที่อย่างงี้เกี่ยวกับชีวิตเราด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะลองถามเลยค่ะ
อืมนะถามมาได้
ส่งเข้ามาได้เรื่อยๆอีกเบอร์หนึ่งแล้วกันเมื่อสัก
ค่ะ
ครับ
ครู่มี69ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ขายครีมออนไลน์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หมายเลข4094169
ครับเอาละสั้นๆเลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้
สั้นๆนะคะ เบอร์นี้มีข้อเสียอยู่ส่วนหนึ่งคือเวลาเราพูดอะไรคนมักจะเข้าใจผิดในสิ่งที่เราพูด
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะว่าปกติ4เป็นเลขของการสื่อสารแต่พอ40 เนี่ยมีปัญหาละ
อ๋อ
อ๋อ
พูดจะไม่พูดไปคนจะเข้าใจผิดนะคะแต่ว่าในเรื่องของการขายครีมออนไลน์นี่ถือว่าขายได้เพราะมี41เป็นเลขปิดการขาย
ค่ะ
อา
และ16ก็เป็นเลขเคี้ยวในการเก็บเงิน
ว้
โอ
อา
าว
้
จารย์แต่ว่า 69 อยู่ท้าย
แต่ 69ไปอยู่ท้าย
แบบนี้ก็อาจจะ
<chuckles>
น้องใบตองนี่จะเก่งมาก
ไหลออก
เอ
ตอนนี้
อ
คือ69ก็เงินจะไหลออกค่ะเงิน
ค่ะ
ครับ
เข้าแรงจริงค่ะแต่ให้สังเกตว่าออกไปเลย
เอาล่ะเพราะฉะนั้นมีโอกาสก็น่าจะเปลี่ยนดีกว่าเนาะ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะอาจารย์
เอาล่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ปอ
อาจารย์นะครับ
ครบถ้วนเลย6996นะคะวัน
ะ
ครับ
นี้
นะคะก็ได้ข้อมูลกันไปแล้วติดตามเพิ่มเติมในโซเชียลของอาจารย์ปอได้